ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผมเดี๋ยวมาดูชมแป๊บหนึ่งครับผมตัวนี้ เดี๋ยวมาพูดตอนเย็นก็แล้วกันว่าดอกอะไรนะครับผมก็สีสวยดีโอเคครับผม เดี๋ยวมาดูเพชรมีเพชรนาอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ มีตัวนี้ด้วยนะ อันนี้หน้าทองสวยนะ <laughs> ตัวนี้เสียบ7กิ่งนะครับผมมีกิ่งตัวเดิมอยู่1กิ่งนะ1กิ่งแล้วก็2กิ่ง3กิ่งกิ่งตัวเดิมอยู่3กิ่งให้เอาไปเสียบต่อหรือว่าเราจะไปตัดทิ้งก็สุดแล้วแต่จะเอาไปทำนะครับผมก็มีที่เสียบไว้1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง4กิ่งแล้วก็5กิ่ง6กิ่ง7กิ่งเสียบไว้ทั้งหมด7กิ่งนะครับผมอันนี้ต้นใหญ่ๆนะครับผม7กิ่ง อันนี้480 บาทนะ7กิ่ง480 บาทมีกิ่งก็เดิมอยู่3กิ่งกำลังหน้าเสียบอ้วนๆเลยกิ่งก็เดิมหน้าเสียบมาก ผมไม่มีเวลาเสียบก็โอเคเผื่อท่านจะเอาไปเสียบ อันนี้เพชรบรรณานะครับผมก็ราคาเดียวกันก็แล้วกันคู่ละ480 บาท อันนี้สวยนะเพชรบรรณา ชุดนี้เป็นไม้ที่คัดเกรดเอาไว้นะ ตอนแรกว่าจะปั้นเอง ไม่ปั้น ไม่มีเงินที่ดินน้ำมันมาปั้น ตอนนี้อีกคู่หนึ่งนะครับผม อันนี้กำลังถอดใบนะไม้กำลังถอดใบเพื่อจะเร่งกิ่งเมียนใช่ไหมกิ่งเมียนกำลังขึ้น คู่นี้สวยมากนะ480 บาทเช่นกันครับผม อันนี้ต้องถอนส่งนะไม้ไซส์ใหญ่แล้วต้องถอนส่งถ้าถอนส่งไม้จะไม่เสียหายโอเคเช้านี้ขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับผมตอนเย็นเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ